ทลายนิสัยเก่า Breaking the Habits of Being Yourself กลับมาเจอกับหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการปล่อยวางความคิดและสร้างตัวตนใหม่ให้กับเราทุกคน ผู้แต่งคือดร.โจ ดิสเพนซา ผู้แปลนะคะจักริดจีอุ่นงอย เรามาฟังบทนำกันเลยดีกว่าค่ะ นิสัยที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถปล่อยวางมันได้ คือนิสัยในการเป็นตัวของคุณเอง เมื่อผมนึกถึงหนังสือเกี่ยวกับการสร้างชีวิตที่เราใฝ่หา ผมทราบดีว่าพวกเราหลายคนยังคงมองหาแนวทางที่มีพื้นฐานมาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ อันน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้ผลจริง แต่การวิจัยใหม่เกี่ยวกับสมองและร่างกาย จิตใจและจิตใต้สำนึก และความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดของวิชาควอนตัมต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับฟิสิกส์กำลังชี้แนะแนวทางของความเป็นไปได้ที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับวิธีการก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เรารู้มาแต่กำเนิดว่ามันคือศักยภาพที่แท้จริงของเรา ในฐานะแพทย์ฝึกหัดด้านการนวดจัดกระดูกแบบไคโรแพคทริก ซึ่งดูแลคลินิกสุขภาพแบบผสมผสานที่มีผู้คนพลุกพล่าน และในฐานะนักการศึกษาในสาขาประสาทวิทยา การทำงานของสมอง ชีววิทยา และเคมีในสมอง ผมได้รับสิทธิพิเศษให้อยู่ในระดับแนวหน้าของงานวิจัยด้านนี้ ไม่ใช่แค่การศึกษาสาขาที่กล่าวถึงในข้างต้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสังเกตผลกระทบของศาสตร์ใหม่นี้ เมื่อนำไปใช้กับคนทั่วไป เช่นคุณและผม นั่นคือช่วงเวลาที่ความเป็นไปได้ของศาสตร์ใหม่นี้กลายเป็นความจริง ด้วยเหตุนี้ผมถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งบางอย่างในสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้คน เมื่อพวกเขาเปลี่ยนความคิดอย่างแท้จริง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสสัมผัสผู้คนจำนวนมากที่เอาชนะสภาวะสุขภาพขั้นวิกฤต ซึ่งถือว่าเป็นอาการป่วยระยะสุดท้าย หรือป่วยอย่างถาวร ตามแนวทางการวิจัยของแพทย์ร่วมสมัย การฟื้นฟูเหล่านี้ถูกระบุว่าเป็นภาวะการหายของโรคได้เอง อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบอย่างละเอียด จากการเดินทางภายในของพวกเขา กลับได้เห็นชัดว่ามันเป็นเรื่องขององค์ประกอบของจิตใจที่แข็งแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง และการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเองทั้งหมด การค้นพบนี้ต่อยอดมาจากงานวิจัยในระดับบัณฑิตศึกษาของผมเอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับงานด้านการสร้างภาพสมอง ภาวะความยืดหยุ่นตัวของสมอง Epigenetics และจิตประสาทภูมิคุ้มกัน ผมค้นพบว่าตัวเองมีบางอย่างเกิดขึ้นในสมองและร่างกายที่ทำซ้ำสภาวะต่างๆของตัวเอง ในหนังสือเล่มนี้ ผมต้องการแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างที่ผมได้เรียนรู้มา และแสดงให้คุณเห็นโดยการสำรวจว่า จิตและสสารมีปฏิสัมพันธ์กันยังไง คุณจะสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ไม่เพียงกับร่างกายของคุณเท่านั้น แต่กับทุกแง่มุมในชีวิตของคุณ จงไปให้เหนือกว่าความรู้เฉยๆ ไปสู่การรู้ว่าจะต้องลงมือทำยังไง ผู้คนจำนวนมากที่อ่านหนังสือเล่มแรกของผมอย่างวิวัฒน์สมองของคุณ ศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงจิต หรือภาษาอังกฤษก็คือ Evolve Your Brain: The Science of Change Your Mind ได้เรียกร้องอย่างซื่อตรงและจริงใจในแบบเดียวกัน พร้อมกับเสียงตอบรับในเชิงบวกพอสมควร ตัวอย่างเช่น ผู้คนคนหนึ่งที่ส่งข้อความ ความคิดเห็นมาให้ผมว่า ฉันชอบหนังสือคุณมาก อ่านไปแล้ว2รอบ มันมีศาสตร์บางอย่างในหนังสือเล่มนี้ที่ละเอียดและสร้างแรงใจได้ดีมาก แต่คุณจะช่วยสอนวิธีการทำด้วยได้ไหม ว่าเราจะวิวัฒน์สมองตัวเองได้ยังไง มันจะพัฒนาสมองของตัวเองได้ยังไง เพื่อตอบรับคำเรียกร้องดังกล่าว ผมเริ่มอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับขั้นตอนภาคปฏิบัติ ที่ทุกคนสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและร่างกาย จนนำไปสู่ผลลัพธ์อย่างยั่งยืน โดยเหตุนี้ ขณะที่ผมไป ผมได้เห็นผู้คนที่เกิดประสบการณ์การเยียวยาตัวเองแบบที่อธิบายไม่ได้ ปลดปล่อยบาดแผลทางจิตใจ และอารมณ์ออกไปจนหมดสิ้น รวมทั้งแก้ไขสิ่งที่เรียกว่าความยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อ สร้างโอกาสและได้รับประสบการณ์ที่มั่งคั่ง คุณจะพบคนเหล่านั้นในเนื้อหาบางส่วนของหนังสือเล่มนี้ ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องอ่านหนังสือเล่มแรกของผมเพื่อให้เข้าใจในเนื้อหาเล่มนี้ แต่ถ้าคุณเคยอ่านงานของผมมาบ้างแล้ว หากคุณได้สัมผัสกับงานเขียนของผมแล้ว ผมได้เขียนหนังสือทลายนิสัยเก่า เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ เพื่อใช้เป็นคู่มือเชิงปฏิบัติการ และแนวทางเพื่อพัฒนาสมองของคุณ และนำไปใช้กับหนังสือเล่มก่อน ความตั้งใจจริงๆของผมคือทำให้หนังสือเล่มใหม่เล่มนี้เรียบง่ายและเข้าใจได้ง่าย จะมีบางเวลาบ้างที่ผมจะต้องให้เกร็ดความรู้ เพื่อใช้เป็นใบเบิกทางไปยังแนวคิดที่ผมต้องการพัฒนาต่อไป เป้าหมายก็เป็นไปเพื่อสร้างรูปแบบการทำงานที่เป็นจริง อันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงปัจเจก เพื่อช่วยให้คุณได้เข้าใจ เราจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง การทลายนิสัยเก่า เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ เป็นผลพวงมาจากความหลงไหลของผม โดยความพยายามตั้งใจในการทำเรื่องลี้ลับ กลายเป็นเรื่องที่ง่าย ต่อการทำความเข้าใจของทุกคน รวมทั้งนำเสนอสิ่งจำเป็นต่อการนำไปใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต นี่คือช่วงเวลาที่เราไม่เพียงแต่ต้องการแค่ความรู้ แต่เราต้องการรู้วิธีการด้วย เราจะนำแนวคิดของศาสตร์ที่อุบัติขึ้นนี้มาใหม่ และภูมิปัญญาอันเก่าแก่มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละคน เพื่อส่งเสริมชีวิตให้รุ่งเรืองกว่าเดิมได้ยังไง เมื่อคุณและผมได้เชื่อมต่อจุดในหลักการที่วิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเกี่ยวกับธรรมชาติแห่งความเป็นจริง และเมื่อเราอนุญาตตัวเองให้นำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน นั่นละเราจะกลายเป็นจอมขมังเวทและนักจิต นักวิทย์ให้กับชีวิตตัวเอง ดังนั้นผมจึงขอชวนเชิญให้คุณได้ทดลองทุกอย่างที่จะได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ และสังเกตผลลัพธ์ของมันอย่างเป็นทางการ สิ่งที่ผมต้องการจะบอกก็คือ เมื่อคุณได้พยายามเปลี่ยนแปลงโลกแห่งความคิด และความรู้สึกตัวเองไปเรื่อยๆ จากภายในสิ่งแวดล้อมภายนอกก็จะเริ่มที่จะต้องให้ผลสะท้อนกลับ เพื่อแสดงให้เห็นว่า จิตนี่แหละที่ส่งผลกระทบต่อโลกภายนอกของคุณได้ ถามว่าทำไมคุณจึงต้องทำมันอีก หากคุณนำองค์ความรู้ที่เป็นดังหลักปรัชญาแล้วเริ่มต้นนำความรู้นั้นมาใช้กับชีวิตได้นานพอจนกว่าคุณจะเชี่ยวชาญแล้วก็ในที่สุดคุณก็จะขยับจากการเป็นนักปรัชญาในขั้นต้นไปสู่ระดับปรมาจารย์ทำต่อไป มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้แล้วว่านี่คือสิ่งที่เป็นไปได้ ผมขอให้คุณเปิดใจให้กว้าง เพื่อที่เราจะได้สร้างสรรค์ร่วมกันเป็นแบบลำดับขั้นตอน ตามแนวคิดของหนังสือเล่มนี้ ทุกข้อมูลมีอยู่แล้ว เพื่อให้คุณสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ ไม่งั้นมันก็เป็นเพียงบทสนทนาดีๆ ระหว่างมื้อค่ำก็แค่นั้น เมื่อคุณได้เปิดใจไปสู่วิธี ทางที่สิ่งต่างๆล้วนแต่เป็นไปได้ และปล่อยวางความเชื่อที่ถูกสร้างมาไว้ เพื่อเป็นความเชื่อที่ถูกตีกรอบคุณไว้แล้วแล้วก็ คุณจะได้รับผลแห่งความพยายามของตัวเอง นั่นเป็นคำอวยพรที่ผมอยากมอบให้คุณ ข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงใจให้แก่คุณ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณทุกคนล้วนแล้วแต่คือผู้สร้างจากพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เราจึงไม่ควรที่จะรอให้วิทยาศาสตร์อนุญาตให้เราสร้างสิ่งที่เหนือกว่าสามัญสำนึก เพราะหากเราทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าเราได้เปลี่ยนวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นศาสนาอีกศาสนาหนึ่งเท่านั้น เราควรกล้าพอที่จะขบคิดต่อชีวิตของตัวเอง และเริ่มลงมือทำในสิ่งที่เราคิดว่านอกกรอบบ้าง และต้องทำมันอย่างต่อเนื่องด้วย เมื่อเราทำเช่นนั้น เรากำลังก้าวไปสู่ เส้นทางของการใช้พลังในเชิงปัจเจกของตัวเองได้แล้ว พลังที่แท้จริงจะมาเมื่อเราเริ่มมองความลึกซึ้งภายในความเชื่อของตัวเราเอง พวกเราอาจพบรากฐานของการสร้างเงื่อนไขทางศาสนา วัฒนธรรม สังคม การศึกษา ครอบครัว สื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งยีนของตัวเอง สิ่งที่ถูกประทับตาผ่านประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสในชีวิตของเรา เช่นเดียวกับคนรุ่นเก่าๆ จากนั้นเราจะมาชั่งน้ำหนักระหว่างแนวคิดเก่ากับกระบวนทัศน์ใหม่ที่อาจจะส่งเสริมเราได้ดีขึ้น ห่วงเวลาได้เปลี่ยนไปแล้ว เมื่อแต่ละบุคคลได้ตื่นสู่ความเป็นจริง ที่ดีกว่าเดิม เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่า ระบบและรูปแบบความเป็นจริงในปัจจุบันของเรากำลังพังทลายลง และถึงเวลาแล้วที่สิ่งใหม่ๆจะอุบัติขึ้น ในภาพรวมแล้ว รูปแบบของการเมือง เศรษฐกิจ ศาสนา วิทยาศาสตร์ การศึกษา สาธารณสุข และความสัมพันธ์ ต่อสิ่งแวดล้อม ได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ต่างออกไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อนเป็นที่เรียบร้อย จงปล่อยวางรูปแบบเก่าที่ล้าหลัง และโอบรับเอาสิ่งใหม่ที่ง่ายดายกว่า ตามที่ผมพูดไว้ในหนังสือวิวัฒน์สมองของคุณ สิ่งที่เราได้เรียนรู้และประสบการณ์ส่วนใหญ่ ถูกหลอมรวมให้เป็นตัวตนทางชีวภาพของเราที่เราสวมใส่อยู่กับมันราวกับว่าเป็นเสื้อผ้า แต่เราก็ต้องตระหนักว่า ความเป็นจริงในวันนี้อาจจะไม่ใช่จริงในวันพรุ่งนี้ เช่นเดียวกับที่เราตั้งคำถามต่อการรับรู้ที่อะตอมเป็นสสารที่เป็นของแข็ง ความเป็นจริง และปฏิสัมพันธ์ของเรากับมันได้กลายเป็นความก้าวหน้าทางแนวคิดและความเชื่อ พวกเรายังรับรู้ได้อีกว่าการออกจากวิถีชีวิตที่คุ้นเคยและเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่นั้น ก็เหมือนกับปลาแซลมอนที่ต้องว่ายทวนกระแสน้ำซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างมาก และแน่นอนว่ามันไม่สะดวกสบายใจเอาซะเลย และเหนืออื่นใด การเยาะเย้ย การถูกมองว่าเป็นคนนอกชายขอบ การเหยียดหยาม และการดูแคลนจากผู้ที่ยังยึดมั่นในแนวคิดเก่า ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพบเจอตลอดเส้นทาง ใครบ้างที่ยอมเผชิญกับแรงต้านดังกล่าว ในแนวคิดที่พวกเขาไม่อาจยอมรับจากสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ แต่สิ่งนั้นก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในจิตใจของพวกเขาเช่นกัน กี่ครั้งแล้วในหน้าประวัติศาสตร์ ที่บุคคลซึ่งถูกมองว่าเป็นบุคคลนอกรีตและโง่เขลา ก่อนที่จะใช้สิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้นี้เปลี่ยนไปเป็นยอดอัจฉริยะ นักบุญหรือว่าปรมาจารย์ในที่สุด ตัวคุณล่ะ กล้าพอที่จะเป็นคนต้นแบบเหล่านั้นหรือเปล่า ความเปลี่ยนแปลงก็คือทางเลือก ไม่ใช่เพียงการตอบโต้ เหมือนกับว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นมักจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างเลวร้ายลงและไม่สะดวกสบาย จนไม่อาจทำแบบเดิมได้ตามปกติอีกต่อไป มันเป็นเรื่องในเชิงปัจเจกบุคคล เช่นเดียวกันกับเชิงสังคมด้วย เรามักรอให้เกิดวิกฤตการณ์ ความทุกข์ ความสูญเสีย โรคภัย และโศกนาฏกรรม ก่อนที่จะหยุดเพื่อมองว่าจริงๆแล้วเราคือใคร เราทำอะไร ใช้ชีวิตแบบไหน เรารู้สึกอะไร และเราเชื่ออะไร หรือว่ารู้อะไรบ้างกันแน่ เพื่อพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง บ่อยครั้งที่เราใช้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ในการเริ่มการเปลี่ยนแปลงที่จะช่วยสนับสนุน สุขภาพ ความสัมพันธ์ อาชีพ ครอบครัว และอนาคตของเราเอง ข้อความจากผมก็คือ ทำไมต้องรอ เราสามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตอนที่ยังเจ็บปวด และทนทุกข์ทรมาน หรือเราสามารถวิวัฒน์ได้ตอนที่มีความสุข และเกิดแรงบันดาลใจ แต่ก็มีคนส่วนใหญ่ที่ชอบโอบรัดเอาอดีตมากกว่า หลังจากนี้เราแค่ต้องตัดสินใจในสิ่งที่อาจไม่สะดวกสบายใจบ้าง เพื่อทำลายกิจวัตรที่คาดเดาได้ และเข้าสู่ห้วงเวลาที่เราไม่รู้อะไรเลย เราส่วนใหญ่คุ้นชินกับความไม่สะดวกสบายชั่วครู่ของการไม่รู้อะไรกันเลยอยู่แล้ว เราล้มลุกคลุกคลานด้วยความพยายามที่จะอ่านหนังสือตั้งแต่เนิ่นๆจนกระทั่งทักษะนี้ได้กลายเป็นธรรมชาติแบบที่สองของเราไปในที่สุด เมื่อเราฝึก สีไวโอลินหรือว่าตีกลองเป็นครั้งแรก พ่อแม่คงได้แต่หวังว่าจะได้ส่งเราเข้าไปห้องเก็บเสียง หรืออาจรู้สึกสงสารผู้ป่วยเคราะห์ร้ายที่ถูกนักศึกษาแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถเจาะเลือด แต่ยังขาดทักษะที่ได้รับผ่านการฝึกฝนเท่านั้น การซึมซับองค์ความรู้หรือว่าการรับรู้ และได้รับประสบการณ์จากการนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้จนเกิดความชำนาญเฉพาะด้าน จนฝังแน่นอยู่ในตัวคุณ การรู้วิธี นั่นเป็นวิธีที่คุณได้รับเอาความสามารถส่วนใหญ่ ที่ในตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณไปแล้ว หรือว่าความรอบรู้ในทำนองเดียวกัน การเรียนรู้ ในทำนองเดียวกัน การเรียนรู้วิธีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรู้ และการนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ด้วย นั่นคือเหตุผลที่หนังสือเล่มนี้ถูกแบ่งเนื้อหาที่ครอบคลุมออกเป็น 3 ส่วน ในส่วนที่ 1 และ 2 ผมจะสร้างแนวคิดอย่างเป็นลำดับขั้น เพื่อสร้างโมเดลที่ใหญ่กว่าและลึกกว่าให้เป็นแบบเฉพาะของคุณ หากแนวคิดบางอย่างดูซ้ำๆซากๆ ซึ่งอยู่ในเนื้อหานั้นก็เพื่อย้ำเตือนในสิ่งที่ผมไม่อยากให้คุณลืมเลือนมันไป การทำซ้ำจะเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมในวงจรสมอง ได้สร้างการเชื่อมต่อที่เข้มแข็งขึ้น เพื่อที่ว่าในเวลาที่อ่อนแอที่สุด คุณจะได้กล่อมตัวเองให้ล้มเลิกซะก่อน ที่จะบรรลุความเป็นเลิศ เมื่อคุณทำความเข้าใจในส่วนที่ 3 ของหนังสือ ด้วยองค์ความรู้ที่แน่นพอ คุณจะสัมผัสได้ถึงความเป็นจริงของประสบการณ์ที่คุณได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ด้วยตัวคุณเอง เดี๋ยวไปเจอตอนต่อไปนะคะ เกี่ยวกับ ในบทแต่ละบทเนี่ยว่ามีเรื่องอะไรบ้างในความสำคัญของการสรุป ของแต่ละบทนะคะ ก่อนที่จะเข้าบทที่ 1 จริงๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ